Everyday Think สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันกับ The Secret อี พี ที่ เจ็ด กันนะครับ ต่อให้ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จักรวาลจะตอบสนองธรรมชาติของบทเพลงของคุณ จักรวาลจะขานรับต่อความรู้สึกภายในที่แท้จริงของคุณ แล้วเปล่งประกาศออกมา เพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึก ถ้าเช่นนั้นคุณรู้สึกอะไรอยู่ในขณะนี้ ลองใช้เวลาสัก สองสาม อึดใจคิดดูดีๆ ว่ารู้สึกอย่างไร ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีเท่าที่คุณอยากรู้สึก ก็จงเพ่งสติความรู้สึกภายในและตั้งใจยกระดับความรู้สึกให้ดีขึ้น ขณะที่คุณกำลังรวบรวมศูนย์สมาธิไปที่ความรู้สึกของคุณ ความมุ่งมั่นที่จะยกระดับตัวเองนั้น คุณจะมีพลังยกระดับความรู้สึกของคุณ วิธีหนึ่งที่จะทำได้คือ หลับตาลง เพื่อไม่ให้สิ่งอื่นใดมารบกวน เพ่งพิจารณาความรู้สึกภายในตัวคุณ แล้วยิ้มสักหนึ่งนาที ความคิดและความรู้สึกของคุณสร้างชีวิต มันต้องเป็นเช่นนั้นเสมอ รับรองได้เลย เช่นเดียวกับกฎแรงโน้มถ่วง กฎแห่งการดึงดูดเองก็ไม่เคยพลาด คุณจะไม่มีวันเห็นหมูบินได้ เพราะกฎแรงโน้มถ่วงจะไม่พลาดโดยการใช้แรงโน้มถ่วงกับหมู ในทำนองเดียวกัน กฎแห่งการดึงดูดก็ไม่มีข้อยกเว้น ถ้ามีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณนั่นแหละที่ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาด้วยความคิดถึงสิ่งนั้นอยู่เรื่อย กฎแห่งการดึงดูดไม่เคยพลาด ไมเคิล เบอร์นาร์ด เบควิธ เรื่องนี้ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เมื่อเราเริ่มเปิดใจรับได้ ผลที่เกิดขึ้นนั้นน่าอัศจรรย์นัก เพราะนั่นหมายความว่าในชีวิตไม่ว่าเราจะคิดจนเกิดสิ่งใดในชีวิตเราไปแล้วก็ตาม เราแก้สถานการณ์ได้ด้วยการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกเรา คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ได้ เพราะคุณเป็นผู้ที่เลือกความคิดคุณเอง และเป็นผู้ที่รู้สึกถึงความรู้สึกของคุณ เราสร้างจักรวาลของตัวเราในทุกขณะจิต ข้อที่สำคัญจริงๆคือคุณต้องมีความรู้สึกที่ดีก่อน เพราะคุณและความรู้สึกที่ดีนี้คือสิ่งที่ถูกส่งออกไปในรูปแบบสัญญาณสู่จักรวาล และเริ่มดึงดูดสัญญาณที่เหมือนๆกันกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณรู้สึกดีเท่าไหร่ คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีมาได้มากขึ้นเท่านั้น และทำให้คุณยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นไปเรื่อย เมื่อคุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกไหมว่าคุณเปลี่ยนความรู้สึกนั้นได้ในพริบตา เปิดเพลงฟังสิ หรือร้องเพลงเองก็ได้ ทำแบบนั้นจะช่วยเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ หรือไม่ก็ลองนึกถึงสิ่งที่สวยงามเช่น ทารกตัวน้อยๆ หรือใครสักคนที่คุณรักอย่างแท้จริง แล้วนึกถึงสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆ รวมศูนย์ความคิดอยู่สิ่งนั้น ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากความคิดนั้น ผมรับรองคุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้น จดรายการกุญแจลับที่พร้อมใช้ใกล้มือคุณ คำว่ากุญแจลับ หมายถึงสิ่งที่ดีๆที่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ในพริบตา ซึ่งอาจเป็นความทรงจำสุดประทับใจ เหตุการณ์ในอนาคต เรื่องตลก แหล่งธรรมชาติ คนที่คุณรัก หรือเพลงโปรดของคุณ แล้วหยิบรายการกุญแจลับนี้มาเลือกใช้ในยามที่คุณเกิดอารมณ์โกรธ หงุดหงิด หรือไม่สบายใจ แต่ละรายการที่คุณจดไว้จะเปลี่ยนอารมณ์คุณได้ในภาวะต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างหนึ่งไม่ได้ผล ก็ลองอีกอย่างดู ใช้เวลาปรับศูนย์ความคิดแค่ สองสาม นาที ก็จะเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนคลื่นความถี่ของคุณได้แล้ว ความรัก อารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลักการเรื่องความรู้สึกดีๆ ใช้ได้กับคนในครอบครัวและสัตว์ เป็นอาทิสัตว์เลี้ยงนั้นวิเศษมาก เพราะมันทำให้คุณอารมณ์ดี และเมื่อคุณรู้สึกถึงความรักที่คุณมีต่อสัตว์เลี้ยง ภาวะอันยิ่งใหญ่แห่งความรัก จะทำนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณ นั่นคือของขวัญชิ้นเอกเลยล่ะ ส่วนผสมระหว่างความคิดกับความลับ ความรักนี่เองที่สร้างพลังอันสุดต้านทานของกฎแห่งการดึงดูด ไม่มีพลังใดในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังรัก ความรู้สึกรักคือคลื่นความถี่สูงสุดที่คุณสามารถส่งออกไปได้ หากคุณร้อยรัดมัดห่อกระแสความคิดทุกอย่างได้ด้วยสายใยรัก หากคุณรักทุกสิ่งทุกอย่างและรักทุกคนได้ ชีวิตจะเปลี่ยนคุณไป อันที่จริง นักคิดผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตหลายท่าน ได้บรรยายถึงกฎแห่งการดึงดูด โดยเรียกกฎนี้ว่ากฎแห่งความรัก ถ้าคุณลองใคร่ครวญดูก็จะเข้าใจว่าทำไม ลองนึกดูสิ ว่าคุณคิดถึงใครสักคนในแง่ร้าย ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะต้องประสบกับความคิดร้ายๆที่กลายขึ้นเป็นความจริง คุณทำร้ายใครด้วยการคิดร้ายไม่ได้หรอก คุณทำร้ายได้แต่ตัวคุณเองเท่านั้น ถ้าคุณคิดด้วยความรัก ลองเดาซิว่าใครล่ะที่จะได้รับผลดีจากความคิดนั้น ก็ตัวคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าสภาวะอารมณ์ของคุณมีความรักเป็นที่ตั้ง กฎแห่งการดึงดูดหรือกฎแห่งความรัก ก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองด้วยพลังที่มีอานุภาพสูงสุด เนื่องจากคุณอยู่ในคลื่นความถี่ระดับสูงสุด ยิ่งคุณรู้สึกรักและคลื่นคลื่นออกมาไปมากเท่าใด พลังที่คุณได้ไว้ในกำมือก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น หลักการซึ่งทำให้ความคิดมีพลังขับเคลื่อนที่สัมพันธ์กับสิ่งที่คิดนั้น เท่ากับการกำหนดควบคุมประสบการณ์ร้ายๆทั้งหลายในชีวิตมนุษย์ก็คือกฎแห่งการดึงดูดหรืออีกนัยหนึ่งก็คือความรักนั่นเอง นี่คือหลักการพื้นฐานอันยั่งยืนถาวรของทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกระบบปรัชญาความคิด ทุกศาสนา และทุกศาสสาขาไม่มีสิ่งใดรอดพ้นจากกฎแห่งความรัก ความรู้สึกคือสิ่งที่สร้างพลังชีวิตให้กับความคิด ความรู้สึกคือความปรารถนาและความปรารถนาก็คือความรัก ไม่มีสิ่งใดสามารถพิชิตความคิดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความรักได้ ทันทีที่คุณเริ่มเข้าใจและสามารถควบคุมความคิดกับความรู้สึกของตนเองได้อย่างแท้จริง คุณก็จะมองออกว่า เราจะสร้างความเป็นจริงของชีวิตตัวเองขึ้นมาได้อย่างไร คุณจะได้พบกับเสรีภาพ ณ จุดนั้น จุดที่รวมพลังอำนาจทั้งหมดของคุณไว้ด้วยกัน มาซี่ ชิมอฟ ยังได้อ้างคำพูดทรงคุณค่าของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ผู้ยิ่งใหญ่ว่า คำถามสำคัญที่สุดที่มนุษย์ทุกคนพึงถามตัวเองก็คือ จักรวาลนี้น่าอยู่หรือเปล่า ใครก็ตามที่รู้จักกฎแห่งการดึงดูด จะต้องตอบคำถามนี้ว่า ใช่ จักรวาลนี้น่าอยู่ เพราะเหตุใดน่ะหรือ ก็เพราะว่าเมื่อคุณตอบแบบนี้ คุณก็จะได้รับประสบการณ์แบบนี้ด้วย ตามกฎแห่งการดึงดูดไงล่ะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ตั้งคำถามอันทรงพลังแรงนี้ขึ้นมาก็เพราะเขารู้ความลับ เขารู้คำถามนี้จะต้องให้เขาคิดและตัดสินใจเลือก เขามอบโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้แก่เราด้วยการตั้งคำถามนี้ขึ้นมา และพิจารณาเจตนารมณ์ของไอน์สไตน์ต่อไป คุณก็จะสามารถประกาศยืนยันได้เลยว่า จักรวาลนี้ช่างสุดยอดจริงๆ จักรวาลนี้นำพาสิ่งดีๆทั้งมวลมาให้ฉัน จักรวาลช่วยวางแผนอะไรต่อมิอะไรให้ฉัน จักรวาลช่วยสนับสนุนทุกอย่างที่ฉันทำ จักรวาลมอบทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างทันทีทันควัน จงรู้ไว้เถิด จักรวาลนี้น่าอยู่จริงๆ ตั้งแต่ผมได้ล่วงรู้ความลับนี้ และเริ่มใช้กับชีวิตตัวเอง ชีวิตผมก็กลายเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์ไปจริงๆ ผมว่าชีวิตแบบที่ใครๆก็ฝันถึง คือชีวิตประจำวันแบบผม ผมอยู่ในคฤหาสน์ราคา สี่ล้านห้าแสน ดอลลาร์ มีภรรยาแบบที่ใครๆก็ปรารถนา ได้ไปเที่ยวพักร้อนในสถานที่ที่สวยงามที่สุดในโลก ไปปีนเขา สำรวจโลก ท่องซาฟารี ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นได้และจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ก็เพราะผมรู้วิธีประยุกต์ใช้ความลับนี้ สำหรับวันนี้ Everyday Think ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ